อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพุทธังสัพพะเมโทสังขมะทะเมภันเตวันทามิธัมมังสัพพะเมโทสังขมะทะเมภันเตวันทามิสังฆังสัพพะเมโทสังขมะทะเมภันเต พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ อิติปิโสภควาอะระหังวัตโสภควาอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวัตโสภควาอิติปิโสภควาวิชาจารณสัมปันโนวัตโสภควาอิติปิโสภควาสุคโตวัตโสภควาอิติปิโสภควาโลกวิทูวัตโสภควาอะระหันตังสรณังคัจฉามิ อะระหันตังศิรสานามามิสัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิสัมมาสัมพุทธังศิรสานามามิวิชาจรณสัมปันนังสรณังคัจฉามิวิชาจรณสัมปันนังศิรสานามามิสุขตังสรณังคัจฉามิสุขตังศิรสานามามิโลกวิทังสรณังคัจฉามิโลกวิทังศิรสานามามิอิติปิโสภควาอนุตตโรวัตโสภควาอิติปิโสภควาปุริสธรรมสารถิวัตโสภควาอิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานังวัตโสภควาอิติปิโสภควาพุทโธวัตโสภควาอนุตตรังสรณังคัจฉามิอนุตตรังศิรสานามามิปุริสธรรมสารถิสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารถิศิรสานามามิสัทธาเทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิสัทธาเทวมนุสสานังศิรสานามามิ สุปตังสรณังคาสามิสุปตังศิลสานามามิอิติปิโสภควาอิติปิโสภควารูปะขันโทอนิจจลักขณะปรมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควาเวทนาขันโทอนิจจลักขณะปรมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควาสัญญาขันโทอนิจจลักขณะปรมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควาสังขารขันโทอนิจจลักขณะปรมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควาวิญญาณขันโทอนิจจลักขณะปรมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควาปทวีธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอาโปธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาเตโชธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา วายโยธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอากาสธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาวิญญาณธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาจักรวาลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาจาตุมหาราชิกาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาตาวาติงสาธาตุสมาธิญาณ สัมปันโนอิติปิโสภควายามาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาตุสีตาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา นิมมานารติธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาปรมิมิตวัตติธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควากามาวาจาระธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควารูปาวาจาระธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอารูปาวาจาระธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาโลกุตระธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาปัตตมาชานาธาตุสมาธิญาณ สัมปันโนอิติปิโสภควาทุติยชานาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาตติยชานาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุตชานาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจมาชานาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอากาสานัญจายตานาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาวิญญาณัญจายตานาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอากินจัญญายตานาธาตุ สมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาเนวสัญญานาสัญญายตานาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาโสตปฏิมาคาธาตุสมาธิญาณ สัมปันโนอิติปิโสภควาสกิทาคามิมาคาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาคามิมาคาธาตุสมาธิญาณ สัมปันโนอิติปิโสภควาอรหัตตมาคาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาโสตปฏิภาลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสกิทาคามิภาลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาคามิภาลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอรหัตตภาลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนกุศลธัมมา อิติปิโสภควาอายะอายาวาจีวังภูทังสรณังคาชามิชมพูติปัญจอิสโลกุศลธัมมานะโมพุทธายานะโมธัมมายานะโมสังฆายาปัญจพุทธานามามิหังอาปามาจุปาติมาสังฆกุสังวิทาปุกายะปะอุปาชาชาชาเส เยปัสสยะโสโสสะสะอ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 ะนิเตชะสุเนมะภูตานาวิเวอาสังวิสุโลกุสะภุระอิสาวะสุสุสาวะอิกุสลธรรมา เอติวิอาติติปิโสภะคะวาอะระหังอายาวาชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิสาโพธิปัญจอิสโลธัมมากุศลธัมมานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมพุทโธสุขาลาโนยาวาชีวัง พุทธังสรณังคัจฉามิจาตุมหาราชิกาอิสโลกุศลธัมมาอิติวิชาจรณะสัมปันโนอุอุยาวาชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิตาวาติงสาอิสโลกุศลธัมมานันทปัญจสุปโตโลกวิทูวะมหาเอโอยาวาชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิยามาอิสโลกุศลธัมมาธัมมาสัตตปัญจสัตตสัตตปรมีอนุตตโรยมะกะกายาวาชีวังพุทธังสรณัง อาชามิตุเสตาอิสโลกุศลธัมมาปุยะปะกะปุริสธัมมาสารทิยาวาชีวังพุทธังสรณังคัจฉามินิมาลติอิสโลกุศลธัมมาเหตุโกวะสัทธาเทวามนุสานังตถายาวาชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิปานานิมิตวะสวัตติอิสโลกุศลธัมมาสังขารขันโตทุกขังอนิจจังอนัตตาทุกขขันโตพุทธปะภายาวาชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิปัมมาอิสโลกุศลธัมมานาติปัจจยา วินาปัญจภควตายาวานิพพานังสรณังคัจฉามินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะพุทธิลาโลกาละกานาเอเตนะสะเจนะสุวัติโหตุหุลุหุลุหุลุสวะหายานะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะวิติวิติวิติมิติมิติ มิติจิติจิติวัติวัติยมะสุสุวัติโหตุหุลุหุลุหุลุสวะหายาอินทาสวังมหาอินทาสวังพระมาสวังมหาพระมาสวังจักรวัติสวังมหาจักรวัติสวัง เทวาสวังมหาเทวาสวังอิสิสวังมหาอิสิสวังมุนีสวังมหามุนีสวังสาโบริสวังมหาสาโบริสวังพุทธสวังปัจเจกพุทธสวัง อรหัตตสวังสาภาสิติวิชาทานังสวังสาภาโลกาอิเลนังสวังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสวังกุณังวาสปาลังเตสังวิริยังสติธัมมังธัมมังสัจจังนิพพานังโมขังวิหาคังญาณังสีลังปัญญานิขังปุญญาภาคยังยสังตปังสุขังสิริรูปังจตุวิสติเสนังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุหุลุหุลุหุลุสวะหายานะโมพุทธัสสะทุกขังนิจังนัตตารูปขันโตเวนาคันโต สัญญาขันโตสังขารขันโตวิญญาณขันโตนะโมอิติปิโสภะคะวานะโมธัมมัสสะทุกขังนิจังนัตตารูปขันโตเวนาขันโตสัญญาขันโตสังขารขันโต วิญญาณขันโตนะโมสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมนะโมสังฆัสสะทุกขังนิจังนัตตารูปขันโตเวนาขันโตสัญญาขันโตสังขารขันโตวิญญาณขันโตนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวะปะริตัง นะโมพุทธายามาอาหุทุกขังนิจังนัตตายาวาตัสสะหายโยโมนะอุวามะทุกขังนิจังนัตตาอุวามะอวันทานะโมพุทธายานาอวตินิสาลานาอานาปะทุตังทุกขังนิจังนัตตา วิปัสสิสัพพะทุกขะสัพพะพยาสัพพะโลกาวินาสันตุ ภุมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวาติสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตวาติสานังเทวานังสัทธังสุตวายมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาสุตตาเทวาสัทธมนุสาเวสุ ตุติตานังเทวนังสาทังสุตวานิมานตติเทวาสัตมนุสาเวสุงนิมานตตินังเทวนังสาทังสุตวาปรมิมิตวติเทวาสัตมนุสาเวสุง ปรมิมิตวตินังเทวนังสาทังสุตวาพมากายิกาเทวาสัตมนุสาเวสุงพมากายิกานังเทวนังสาทังสุตวาพมปริชาเทวาสัตมนุสาเวสุงพมปริชาชานังเทวนังสาทังสุตวา พมปโรหิตาเทวาสัตมนุสาเวสุงพมปโรหิตานังเทวนังสาทังสุตวามหาปมาเทวาสัตมนุสาเวสุงมหาปมานัง เทวนังสาทังสุตวาปริทาภาเทวาสัตมนุสาเวสุงปริทาภานังเทวนังสาทังสุตวาปมานาภาเทวาสัตมนุสาเวสุงอปมานาภานังเทวนังสาทังสุตวาปัสสลาเทวาสัตมนุสาเวสุงอภัสลานังเทวนังสาทังสุตวาปริตสุภาเทวาสัตมนุสาเวสุงปริตสุภานังเทวนังสาทังสุตวาปมานาสุภาเทวาสัตมนุสาเวสุงอปมานาสุภานังเทวนังสาทังสุตวาสุทักินากาเทวาสัตมนุสาเวสุงสุทักินากานังเทวนังสาทังสุตวาเวหาภลาเทวาสัตมนุสาเวสุงเวหาภลานังเทวนังสาทังสุตวาวิหาเทวาสัตมนุสาเวสุงอวิหานังเทวนังสาทังสุตวาตาปาเทวาสัตมนุสาเวสุงอตาปนังเทวนังสาทังสุตวาสุทัตถาเทวาสัตมนุสาเวสุงสุทัสสานังเทวนังสาทังสุตวาทัสสีเทวาสัตมนุสาเวสุงสุทัสสีนังเทวนังสาทังสุตวากานิทกาเทวาสัตมนุสาเวสุงเมตังภควตา ปรณาสียังอิสิปตเน มิคาตาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสัมมเนนวาพมเนนวาเท เนนวานมาเลนวาพามุนาวาเกนะชีวาโลกาสมินติ เมตังจาสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปาริมาณังอุทานโตจติริยัญจาสัมภาทังอเวรังอสาปตังติตังชลังนิสิโนวาสิยาโนวายาวตสาวิกาตามิโทเอตังสติอติเทยะปัมมะเมตังวิหารังอิทามาหุติเตนจานุปกรรมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยะเก ทังนะอิชาตุขปัจเชยังปุณเรติเต พุทธังสรณังคัจฉามินามารูปังอนิจจังทุกขังอนัตตาข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนามรูปใจกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนธัมมังสรณังคัจฉามินามารูปังอนิจจังทุกขังอนัตตาข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งนามรูปใจกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนสังฆังสรณังคัจฉามินามารูปังอนิจจังทุกขังอนัตตาข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนามรูปใจกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน พุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นามรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตานามรูปใจกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนอนันตังพระวังพุทธังพระพุทธเจ้ามีพละกำลังหาที่สุดมิได้อนันตังโคจรังธรรมังพระธรรมคำสอนเป็นอารมณ์หาที่สุดมิได้อนันตังวิระ อริยังสังฆังพระสงฆ์สาวกมีจำนวนหาที่สุดมิได้อนันตังโพธิมุตตมังพระโพธิญาณอันสูงสุดก็หาที่สุดมิได้ อันธรรมยังอุทิศสากิฐานะคาถาโยพนามเส อิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปชายาคุณุตราอุปชาผู้เลิศคุณ อาจาริโยปการาจาอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกาทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชาสุรจันทร์และราชา ภูดาวันตานาราปิจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติธรรมมาลาจะอินทาจากพรหมาและอินทราชโลกปาลาจะเทวตาทั้งทวยเทพและโลกบาลยะโมมิตามนุสาจะยมราชมนุษย์มิตรมัจฉตาเวริกาปิจาผู้เป็นกาผู้จองผานสเพสตาสุขีโหนตุขอให้เป็นสุขสารทุกท่วนหน้าอย่างทุกทนปุญญานิปกาตานิเมบุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยส่งผลสุขังจติวิทันเตตุให้สุขสามอย่างล้นขิปังปาเปทโวมะตังให้รู้ถึงนิพพานพัน อิวินาปุญญกรรมเมนะด้วยบุญนี้ที่เราทำอิวินาอุทิเสนะจะแต่อุทิศให้ปวงสัตว์ขิปปาหังสุรเพเจวะเราพันได้ซึ่งการตัดตัณหุปาทานเฉทนังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจยาวานิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพานนัสสันตุสัพพทาเยวะมาลายสิ้นจากสันดาน ยัตถชาโตพระเวพระเวทุกๆภพที่เราเกิดอุชุจิตตังสติปัญญามีจิตตรงและสติปัญญาอันประเสริฐสังเลโขวิริยามินาพร้อมทั้งความเพียรและเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาลาละพันตุโนกาสังโอกาจะพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุจะวิริเยสุเมเป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจงพุทธาธิปะวโลนาโถพระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโถวรุตตโมพระธรรมที่พึ่งอุดมนาโถปัจเจกพุทโธจะพระปัจเจกพุทธสงฆ์ สังโฆนาโถตโลมะมังทพระสงฆ์ที่พึ่งพยอมเตโสตมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้นมาโลกาสังนพันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ช่องทัสสะปุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้งสิบห้อง มาโลกาสังนพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มารเทินสเปสตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้นอเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปาริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราภุชะที่เกิดเป็นอัณฑชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับกุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เถิด อันธรรมยังเมตตาภรณังกโลมาเสอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขเถิด นิทุโกโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอัพยาปโชโหมิปราศจากความลำบากอติโกโหมิปราศจากอุปสรรคสุขีอัตตนังปริหารามิตลอดกาลนานเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวลาโหตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสัพเพสัตตาอัพยาปชาโหตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิคาโหตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจ สัพเพสัตตาสุขีอัตนังปริหารันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนให้อยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัพพทุกขาปมุจจันตุจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวลเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง นัตถสัมปัตติโตมาวิคัจฉันตุจงอย่าไปป่าจาสมบัติอันตนได้แล้วเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง กัมมสกามีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาทามีกรรมเป็นมรดก กัมมโยนีมีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุมีกรรมเป็นพวกพ้อง กัมมปฏิสรณามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังปริกริสันติจักทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีก็ตามชั่วก็ตาม ตัสสะทายาทาภวิสันติเขาทั้งหลายเหล่านั้นจะได้รับผลกรรมนั้นแล